ไปแล้วเอ้ยเอ้ยตะกล้องตะกล้องตะกล้องชนมา ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วอ้าว พี่ พี่ เอ้า มึงไปแล้ว
อ๋อ อ๋อครับ สวัสดีครับ วันนี้จะไป ตามหาคุณพ่อกันนะครับ พาสุพรรษาไปด้วยนะครับ ไปไปตามหาคุณพ่อกัน คุณพ่อไปไหนนี่เย็นแล้วครับจะค่ำมืดแล้ว คุณพ่อยังไม่เข้าบ้านเลย โอ้ยสา สา โอ้ย เริ่มนะครับ
เริ่มจะวิ่งแล้ว
ค่อยๆค่อยๆ สา
ผู้สาวผู้สาวผู้สาวอยู่ทั้งเฮือนครับ
โอ้ย มาดูกันนะครับว่าสุพรรษาจะวิ่งหรือเปล่า ผมจะจับอยู่หรือเปล่าครับ สาเอ้ย
น่าจะน่าจะนะน่าจะ
อันนี้ก็ห้าสิบห้าสิบนะครับ
<laughs>
โอ้ย โอ้ย สา
น่าจะรีบไปหา
จะไปไหนเยอะตอนนี้ซื้อว่าจะดึงแขนแล้วนะครับ
น่าจะรีบไป น่าจะรีบไปหาพ่อครับ
เริ่มเอาไม่อยู่ครับตอนนี้ โอ้ยสา
วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ
ยังยังพอจับอยู่ครับ เดี๋ยวไป เดิน ไป
ไปแล้ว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 เอ้ยเอ้ยตะกล้องตะกล้องตะกล้องชนมา ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วอ้าว พี่ พี่ เอ้า มึงไปแล้ว โอ้โหวิ่งเร็วมากครับโอ้ โอ้ หอบเลย
ใช่ใช่ใช่นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง เออ
โอ้ย
เออ
จับไม่อยู่เลยครับ
ฮะ
จับไม่อยู่ครับ
เหรอ ไม่ว่าจะเซอร์ไพรส์สุพรรษาหน่อยได้ของขวัญของฝากแพนด้า สุพรรษา เออเออ
จับช้างง่ายอยู่แต่ว่าจับสุพรรษาไม่อยู่ครับ
จับไม่อยู่เลยนะ
จับไม่อยู่เลย
ทำไมให้พี่จีจับล่ะลูกฮะ
โอ้โห
เอออยู่ให้พี่จีเข้าใกล้เลยล่ะลูก
ดันมาอย่างเดียวเลยครับ
ฮะ
ดันมาอย่างเดียวเลยสุพรรษา
เป็นไร
เอาไม่อยู่เลยครับ
นี่ เอามาอยู่เลยนะ
ครับ
โอ้สงสารพี่จีจังเลย
อ๋อวิ่งตามจน
ฮะ
โอ้ดูอาหารกอดด้วย
ทำไมสงสารพี่จีจังนี่สวัสดีครับ
ตากล้อง ตากล้องหอบขึ้นเลย
อยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม วันนี้ได้รับของฝาก ตื่นเต้นมากครับผม จากแม่เล็กสายันนะครับนครปฐมนะครับ
ขามาเร็ว
มามามาคนสวยนี่เป็นของกินหรือเปล่า แกะเองเหรอจะแกะเองเหรอคะ
ถ้าแกเอง
แกะเองเหรอ
ถ้าแกเองน่าจะเละนะ <laughs>
เอ๊ะแกะเองเหรอพูดก่อนสิพูดก่อนพูดก่อนแกะเองไหมแกะเหรออยากแกะเองเหรอ แกะไหมจ๊ะ แกะเองเหรอฮะ คืออะไรลูกนั่งลงนั่งลงเร็วนั่งลงเร็วนั่งลงแกะของขวัญด้วยกันเร็ว แกะของขวัญด้วยกันเร็วค่ะเร็วเร็วเร็ว เร็ว นั่งลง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  นั่งลงโอเคเลยนะครับ อืม แกะแล้วนะพ่อแกะแล้วพ่อแกะแล้ว ทำไมไม่ให้พี่จิขี่มาเลยลูกฮะให้พี่จิขี่วะ จับไปอยู่ตอนไหนครับนี่
นี่ครับใกล้ๆนี่แถว
ตอนได้ยินเสียงพ่อบ่
แถวสารตะปูครับ
เออ ได้ยินเสียงพ่อหนูวิ่งเลยเหรอลูกฮะ
จะไปจะมาตั้งแต่ ออกจากบ้านแล้วครับแต่ว่าสู้จับไป สุดท้ายจับไม่อยู่ อะไรครับ
โอ้
คืออะไรคืออะไรเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าตาเอ้า
คืออะไรครับนี่ เดี๋ยวไม่ใช่ของกินไม่ใช่ของกินเดี๋ยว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 ใจเย็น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  ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวโดนมีด นี่จ้ะ
โอ้คืออะไรนะ
คืออะไรครับนี่ กระดาษห่อ มาอย่างดี ของฝากมีของ น้องปาล์มนะครับอ่าเดี๋ยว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 
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า อันนี้ไม่มีชื่อเลย
จดหมาย มีจดหมาย
จดหมายหรือเปล่าเดี๋ยวอ่านก่อนนะคะอ่านก่อนนะคะ
สาอ่านอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่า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 
จ๋า
จดหมายด้วยครับมา
เขียนว่าอะไร
จีอ่านดีกว่าไหม
หืมพ่ออ่าน
ให้สาอ่านนะ
ดูดูดูของใครบ้างอ่ะ
ไม่มีชื่อเหมือนกัน
นี่
ไหนไหน
สวัสดีจ้าพ่อไม้แม่เล็กส่งส้มโอให้สิบลูก ร่วมทำบุญ น้องฟิล์ม
ไม่มีชื่อ
อ่าสบู่มีสิบกล่องให้บ้านพ่อไม้ห้ากล่องอีกห้ากล่องให้คุณปู่คุณย่าอาพึ่ง
อ๋อ
ลุงเลนน้องปาล์มน้องบีมคนละ กล่องเขียนชื่อไว้แล้ว
อันนี้น้องบีม
เอาไว้ล้างหน้าล้างตัวสบู่วิตามินซี
แล้วก็
จะช่วยให้หน้าขาวสดใสวิตามินอีจะช่วยบำรุงหน้า
ลุงเลน
จะช่วยบำรุงผิวหน้าทุกๆคนจะได้มีใบหน้าที่
อาพึ่ง
สดใส สวยและ หล่อกันทุกคนนะจ๊ะรักและเป็นห่วงเสมอนะจ๊ะแม่เล็กสามพรานโอ้โห อ่ะขอบคุณกันเร็ว ขอบคุณก่อน ขอบคุณ เสียงก่อน จ้าก่อนเออขอบคุณคุณแม่เล็กเร็วอ่ะ
นี่คุณปู่เขียนชื่อไว้ของเราห้ากล่องนะ
เขียนชื่อไว้ไหม เออโอเคโอเคใส่ไว้กล่องคืนครับ
อันที่ไม่มีชื่อของเรา
อ่า ใส่ไว้ในกล่องคืนเลยอ่ะแล้วก็แกะอันนู้น
ไม่มี
นี่แกะเลยครับ น่าจะเป็นส้มโออ่ะแกะให้สุพรรษากินสักลูกหนึ่ง เฮ้ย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 ของกินอยู่นี่ลูกของกินอยู่นี่
หันตูดมาให้นะครับ
โอ้ ทำตูดทำไมลูกเสียวอะไร
เหยียบกล่องสบู่นั่นน่ะเหยียบกล่องสบู่
เสียวอะไรเสียวอะไรเสียวอะไร เป็นไรคะเป็นไรแก้มดูแก้มสิ ทำอะไรชน
เหยียบกล่อง
เหยียบ
ขี้ใส่หัวหรือเปล่าครับ
เหยียบหัวพี่จีแล้วนะ
เหยียบกล่องสบู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวให้เด็กๆเขาถือกลับบ้านเดี๋ยว
นั่นน่ะ พ่ออีกกล่องหนึ่งอะเหยียบกล่องสบู่ด้วยน่ะ
ฮะ โบนี่นี่นี่
เพื่อสามองไม่เห็น
สบู่สบู่เป็นสบู่สมุนไพรหรือเปล่า โอ้ยทำอะไรพี่จีนะถอยมาทำไมถอยมาทำไมถอยมาทำไม
จ๋า
โอ้เด็กๆก็ไปตัดหญ้ามาครับเหนื่อย อันนี้เป็นส้มโอ สิบลูกใช่ไหม นี่แบ่งกันกิน
โอ
ว้าว
้ โห
นี่แหละส้มโอนครปฐม
ของแซ่บ
มาเดี๋ยวให้พรรษาชิมก่อนเพื่อนเลยยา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 ลูกยา ขอให้พรรษาชิมด้วยนะครับอ่า
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวจะภาษาไปเล่นครับ
นี่วางไว้ดีๆ
อันนี้น่าจะไม่มีจดหมายอะไร
ไม่มีหรอก
ไม่มี
เอ้าเอ้าเอ้า
เจอแล้ว เจออะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งไล่หมาครับ
วิ่งไล่มา
อย่าอย่าไปทำน้องหมาอย่าทำน้องหมาลูก
เอ้า หญ้ากำลังจะปลูกเดี๋ยวมันเละ
เอ๊ะ เป็นอะไร ตื่นเต้นอะไร นี่มากินซุปโปกับพ่อดิมะ
ไปส้มโอไปซะ
ของอร่อย หวานหรือเปรี้ยวหรือยังไง
เย้มา
ไอ้ด้าไอ้ด้าเฮ้ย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 สามไปแล้วเอ้า อ้ายปลาย่า โอ้
เฮ้ยไปไล่หมามานี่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 
ไปหมดเลยครับหมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบหญ้าแล้วนั่น ไม่ต้องไปไล่เขาอยู่นี่แหละลูกไม่ต้องไปไล่เขาไม่ต้องไปไล่เขา ไม่ต้องไปทำเขาลูกไม่ต้องไปทำเขา เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้
แพนด้า แพนด้าเร็ว
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  บอกสมูให้กิน
เอ้ยเอ้ยกลอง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  ไหน นี่ครับกำลังปาดส้มโออยู่ให้สุพรรษาอยู่นะครับ
ส้มโอ
มันเปรี้ยวหรือหวานหวานนี่
ยังไม่ได้ชิมเลยเนี่ย เนี่ยเอ๊ะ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 
อุ้ย เสือขาดหมด
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปแล้ว
นี่ส้มโอจะได้กินแล้วนี่โอ้โอ้จะขอกินคนเดียว อาปากรอแล้วแม่แม่ เดี๋ยวมันยังไม่เสร็จเลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยระวังมีดระวังมีด
อ๋อครับ หวานหรือเปรี้ยวพ่อ
หวานมากเลย
โอ้หวานนะครับ
หวานหวาน
เอาสาเอา เอา
หวานมากคนกินด้วยเนาะ ถือไว้ก่อนสิ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวมันขมมันขม พอเปลือกก่อนเดี๋ยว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  ขอบคุณคุณแม่เล็กนะครับส่งของอร่อยมาให้ทานนะครับ ส้มโอขึ้นชื่อนะครับ ส้มโอนครปฐมเนี่ยสุดยอดเลยนะ ขึ้นชื่อของ ชาวนครปฐมเลยครับ
หวาน
เนี่ยกินส้มโอกับช้างก็อย่างนี้เลย
หวานเหมือน
อาปากรอนานแล้วแม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะครับส่งเสียงกันแล้วส่งเสียงกันแล้ว เออเออ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยตีตีโทรศัพท์ตีโทรศัพท์
อ่าหนูหนูกินคนเดียวนะอ่ะ ติดใจติดใจ พ่อกินด้วยอ่ะ โอ้เอาคนเดียวเลย
อู้
โอ้โห
นี่ <laughs> พ่อยังกินเลยครับ
อืม อืม
นี่อีกเปียงหนึ่ง เปียงหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวแบ่งน้องบีมด้วย โอ้อาปากรอกินเลยแม่แม่
อืมอืมอืม
มาแล้วนี่ โอ้ อ๋อ คำนี้อ่ะ
โตๆไปเลย
โอเคนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ คุณแม่เล็กนะครับผมส่งของอร่อยมาให้นะครับส่งสบู่ มาให้ล้างหน้าด้วยนะครับส่งสบู่มาให้ทานนะครับสุพรรษาชอบใจ คุณพ่อก็ ถูกใจมากครับอร่อย หวานแซ่บครับผม เอาอีกคำหนึ่งเร็วมาเอาเร็ว อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง อืม อืม โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม ในช่อง Family สีไทยครับสวัสดีครับ เออ อร่อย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 